พิธีทอดผ้าป่าและพิธีตอกเสาเข็มต้นแรกสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี วันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี ริ้วขบวนผ้าป่าอันงดงามของคณะเจ้าภาพและสาธุชน กำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านประคองผ่านผ้าไตรจีวรอันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ ด้วยใจที่เปี่ยมสุขจากมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะบังเกิดขึ้นณดินแดนแห่งนี้ สุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะที่เลื่องชื่อด้านความงดงามแห่งธรรมชาติ บัดนี้กำลังจะถูกจารึกอีกบทหนึ่งในประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนา ด้วยการก่อกำเนิดอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี บุญยสถานที่จะร่วมฟื้นฟูศีลธรรมให้แผ่ไพศาลไปทั่วภาคใต้ อาคารที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเชื่อมโยงกับผู้รู้ภายใน เรียนรู้การทำใจหยุดใจนิ่งด้วยสมาธิบนผืนแผ่นดินเมืองนักบุญแห่งนี้ กระแสบุญสว่างไสวแผ่มาจากกลางดวงใจของเหล่าผู้มีบุญที่พร้อมใจกันเจริญสมาธิภาวนา กลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเตรียมรองรับมหากุศลจากการสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี เป็นอาคารสองชั้นเพื่อใช้เป็นสถานที่รวมใจชาวสุราษฎร์ธานีในการปฏิบัติธรรม จัดงานบวชพระภิกษุสามเณร สามารถรองรับผู้มีบุญได้ถึง 200 คน โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินงานเผยแผ่พระพุทธศาสนามานานถึง 13 ปีแล้ว เมื่อถึงเวลาสว่างอันเป็นมหัทธโนฤกษ์ ประธานในพิธีคือกัลยาณมิตรมิชยพลธีรพัฒน์คุณากร และกัลยาณมิตรพัชริดามหัทธนบุญยพัฒน์ ได้กล่าวคำถวายผ้าป่าด้วยความปีติอิ่มเอมใจ ประธานสงฆ์เมตตาพิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พร อย่างความปีติยินดีแก่ผู้มาร่วมบุญทุกท่าน ถึงเวลาแห่งความเป็นสิริมงคล พระครูศรัทธาโสภิต รองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรธรรมารามพระอารามหลวงประธานสงฆ์ในพิธีได้เริ่มโปรยรัตนชาติณสถานที่สร้างอาคาร พร้อมทั้งปิดแผ่นทองคำบริสุทธิ์บนเสาเข็มที่พร้อมจะรับอาคารที่จะเป็นศูนย์รวมดวงใจชาวพุทธในภาคใต้ และเชื่อมสายบุญกับมหาปูชนียาจารย์ มีพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป จากนั้นคณะสงฆ์ทุกรูปร่วมโปรยรัตนชาติและอธิษฐานจิต ให้อาคารแห่งนี้เป็นบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์ สามารถรองรับผู้มีบุญจากทั่วทุกสารทิศ ที่จะมาร่วมสร้างบารมีอย่างมีความสุข พร้อมร่วมใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป บุญพิธีศักดิ์สิทธิ์ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องคณะเจ้าภาพขึ้นรับรัตนชาติจากท่านประธานสงฆ์ และโปรยรัตนชาติที่สวยงามหลากสีลงณแท่นประกอบพิธีโดยใจที่ปีติเบิกบาน รัตนชาติที่โปรยลงไปเป็นดังสายบุญที่เชื่อมโยงใจไว้กับพระรัตนตรัย บังเกิดเป็นสายสมบัติมาหล่อเลี้ยงผู้ร่วมสร้างอาคารปฏิบัติธรรมแห่งนี้ และหลอมรวมดวงใจแห่งศรัทธาให้เป็นหนึ่งเดียว ในการนำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจชาวโลก ภาพประวัติศาสตร์อันงดงามในเวลานี้ ประธานใหญ่บุญพิธี ได้โยกปั้นจันเพื่อตอกเสาเข็มเสามงคลต้นแรกเป็นปฐมฤกษ์ เสียงปั้นจันดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ผสานกับเสียงสวดมนต์ของคณะสงฆ์ที่ดังกังวาน ดุจเสียงประกาศให้มนุษย์และทวยเทพ ได้ร่วมอนุโมทนาในมหากุศลครั้งสำคัญ เหล่าสาธุชนทุกท่านได้ร่วมใจตอกเสาเข็มมงคลจำลองที่อยู่ณเบื้องหน้าเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่น ที่ช่วยกันสถาปนาอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่อง ดุจดั่งน้ำพระพุทธมนต์ที่ประพรมความร่มเย็น ถือเป็นนิมิตหมายอันดีงามว่าจากนี้ไปความร่มเย็นและสันติสุขจะบังเกิดบนแผ่นดินแห่งนี้ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย อาคารปฏิบัติธรรมแห่งนี้จะเป็นดุจทิพยวิมานแห่งความสงบสุข ที่เปิดต้อนรับทุกท่านเพื่อสั่งสมบุญบารมีให้เป็นเสบียงบุญและเป็นอริยทรัพย์ติดตามไปจนกว่าจะสุดทางสายกลาง ดังพุทธพจน์ที่ว่า นรชนใดถวายที่อยู่ประพฤติปฏิบัติธรรมแก่หมู่สงฆ์เพื่อป้องกันความทุกข์จากความเย็นร้อนจากลมแดดฝนและสัตว์ร้าย นรชนนั้นท่านกล่าวว่า ได้ชื่อว่าให้อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณอันเจริญ ที่พระสุคตะเจ้าทรงสรรเสริญแล้ว นรชนนั้นย่อมได้สุขในโลกหน้า